การทำเห็ดนางฟ้าเป็นการต่อยอดจากที่เราหมู่บ้านเราได้หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เราก็ยังมีอุปกรณ์เหลืองบประมาณพอเหลือบ้าง อันนี้ก็คือเราก็เอามาทำแจกจ่ายลูกบ้าน เพื่อเสริมสร้างให้ว่า เขาจะได้เอาไปกินในครัวเรือน หรือว่าถ้าเขา สามารถเอาไปประกอบอาชีพเองได้อะเราก็จะพร้อมจะสนับสนุน ตู้อบวัตถุประสงค์ของเราที่เอามาคือเราจะเอามาแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรเนาะที่เรา
ที่เลี้ยงไก่นะคะ มีประโยชน์ก็คือ ใช้กินในครัวเรือนแล้วก็มีแจกให้เพื่อนบ้านบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะ กินเองแล้วก็ขายเหลือก็จะขาย แล้วก็ส่วนอาหารเราก็จะใช้ต้นกล้วยกับหัวอาหารเพื่อจะได้ลดปริมาณอาหารลงจะได้ประหยัดค่าอาหารน่ะไปช่วยลดตรงนั้น แล้วก็มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยด้วย เพื่อจะลดกลิ่นเหม็นรบกวนชาวบ้านเขา
กิจกรรมต่อเนื่องจากที่เราอบรมนะคะ ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนาะเป็น ปลูกเองปลูกผักกินเอง แล้วก็แนะนำลูกบ้านให้ปลูกนำกินเองด้วย เป็นการ ส่งเสริมทางด้านคุณภาพของอาหารนะคะ